สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Moon Mirror Tarot เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราจะทำการ random นะคะ อ่านตามหน้าไพ่ที่เปิดได้เลยนะคะ หัวข้อของเราในวันนี้นะคะ ในตอนนี้นะคะเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ คนที่คุณนึกถึงนะคะ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์นะคะ พลังงานเป็นการ random นะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ แต่ถ้าคุณมาจากคลิปนี้สามารถฟังเป็นแนวทางได้นะคะ ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้นะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์น่ารักน่ารักเลยนะคะ ก่อนอื่นขอดูพลังงานของคุณสักห้าใบนะคะ ว่าช่วงนี้คุณเป็นเช่นไรบ้างนะคะ ขอดูพลังงานคุณสักห้าใบนะคะ เจ็ดดาบนะคะ สามเหรียญนะคะ High Priestess นะคะ Justice นะคะ แล้วก็ Seven of Cups นะคะ สำหรับธาตุราศีนะคะ สามารถดูได้ทั้งแบบไทยแล้วก็แบบตะวันตกได้เลยนะคะธาตุราศีไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ สามารถฟังเป็นแนวทางได้นะคะ ตัวคุณนะคะมีธาตุลมเมถุนตุลกุมค่ะธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะ คนเกิดวันจันทร์นะคะ แล้วก็ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ตามหน้าไพ่นะคะ เจ็ดดาบขึ้นใบแรกเลยนะคะ ช่วงนี้เหมือนคุณกำลังคิดเยอะนะคะ คือเหมือนคิดเยอะมากกว่าที่พูดออกมานะคะ หรือมีหลายอย่างที่เก็บไว้ในใจนะคะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณทำอะไรแบบลับๆเสมอไปนะคะ แต่เป็นพลังพลังงานของการที่ต้องวางแผนแบบเงียบๆนะคะ รอจังหวะที่เหมาะก่อนที่จะลงมือทำนะคะ เป็นในเชิงของ ในเชิงของแบบว่า คิดคิดให้รอบคอบนะคะ ให้สอดคล้องกับสิ่งที่คุณกำลังพยายามพัฒนาทักษะหรือฝีมือแบบแบบจริงจังนั่นเองนะคะ เหมือนแอบทำอะไรบางอย่างที่เงียบๆไม่อยากให้ใครรู้นั่นเองนะคะ อืม แล้วก็ในช่วงนี้นะคะ ตัวคุณมีมีเขาเรียกอะไรมีเซนส์ที่ค่อนข้างแม่นนะคะ มีสัญชาตญาณที่แม่นนะคะ ตัวคุณนะคะกำลังอยู่ในช่วงที่สร้างตัวนะคะ ตกผนึกแล้วก็มองหาทิศทางที่ที่ชัดที่สุดของตัวเองนะคะ ความคิดลึกๆของคุณนะคะ มีมีความลังเลปะปนกันอยู่นะคะ แต่คุณก็กำลังก้าวไปสู่จุดที่ที่คุณอะเลือกด้วยเหตุผลนะคะ แล้วก็คุณเป็นคนที่ตรงไปตรงมา ไม่ชอบเอาเปรียบใครนะคะ แล้วก็ไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบด้วยนะคะ เป็นคนที่แฟร์ๆคนหนึ่งเลยนะคะ อืม ก็เป็น energy ของคุณประมาณนี้นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราเข้าคำถามกันเลยนะคะ ในตอนนี้นะคะ ตัวเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ อ่านตามหน้าไพ่ที่เปิดได้เลยนะคะ ความรู้สึกคนเราเปลี่ยนได้ตลอดนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตกันนะคะ ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ คนที่คุณนึกถึงนะคะ King of Swords นะคะ สามถ้วย Hermit นะคะ Strength นะคะ King of Pentacles นะคะ Ten of Pentacles นะคะ สามดาบ Queen of Swords ห้าดาบนะคะ สิบดาบไพ่ดาบ สามดาบ สิบดาบ ห้าดาบอีกนะคะ เก้าดาบอีกได้สำรับนะคะ Hierophant สำหรับธาตุราศีของเขาคนนี้นะคะ มีธาตุลมเมถุนตุลกุมค่ะ แล้วก็ธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกมาด้วยนะคะ ตัวเขาคนนี้นะคะ คือตามหน้าไพ่น่ะ คุณสองคนนะคะ ยังไม่ได้คบกันแบบจริงจังนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นิ่งๆห่างๆกันนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ได้อยู่ ไม่ได้อยู่ใกล้กันตลอดเวลานะคะหรืออาจจะมีเรื่องของเวลาที่ ที่มีความแตกต่างกันนะคะ อุปสรรคในความสัมพันธ์นี้นะคะ เป็นระยะทางนะคะ สถานะ หรือการใช้ชีวิตจังหวะชีวิตยังไม่ได้ตรงกันนั่นเองนะคะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะ ตามหน้าไพ่มันเหมือนมีทั้งความคิดเยอะนะคะ คือคิดเยอะเต็มไปหมดเลย แต่ แต่ก็ไม่พูดออกมานะคะ เป็นความรู้สึกเจ็บ ความกลัว ความกดดันที่ ที่ทับซ้อนกัน คือเหมือน มีความรู้สึกที่หลากหลายในความรู้สึกของเขานะคะ ทั้งคิดมาก ทั้งกลัว ทั้งสับสนนะคะ คือแบบที่ตัวเองก็ไม่รู้ว่าจะจัดการกับความรู้สึกนี้ยังไงดีนะคะ คือเขาอะ ตามหน้าไพ่นะคะ เขามีความรู้สึกที่เอาจริงเอาจังกับคุณมากๆนะคะ แต่ก็แต่ก็ไม่กล้าที่จะเปิดใจทั้งหมดนะคะ เขามองคุณด้วยความเคารพนะคะ เห็นคุณเป็นคนที่ ที่ควรจะเข้าหาแบบที่จริงจัง ไม่ไม่ได้เข้าหาแบบว่า คือเขาไม่กล้าเข้ามาแบบเล่นๆหรือพูดไปเรื่อยๆนะคะ พูดไปวันๆแบบนี้นะคะ เขาไม่อยากที่จะเข้ามาทำแบบนั้นกับคุณนะคะ คือถ้าเขาเข้ามาหรือว่าถ้าเปิดใจเขาก็อยากที่จะจริงจังกับคุณนะคะ แต่ราชาดาบ Hermit นะคะ เขาก็เก็บทุกอย่างไว้ในหัวนะคะ แต่ไม่พูดไม่แสดงออกมานะคะ ควบคุมอารมณ์ตัวเองเอาไว้นะคะ เหมือนเขามองมองคุณแบบแบบให้คุณค่าคุณมากๆนะคะ แต่มันก็มีความแบบว่าระแวงในใจของเขาเองนะคะ ที่ทำให้เขาไม่แสดงออกมาให้คุณได้เห็นนั่นเองนะคะ คือในความรู้สึกของเขาในตอนนี้นะคะ คือเขาหนามีมีความที่แบบว่าอยากสร้างความมั่นคงกับคุณนะคะ แต่บาดแผลเก่าๆมันก็ยังมีความรู้สึกหนัก แล้วก็ยังมีความรู้สึกเจ็บอยู่นะคะ ราชาเหรียญสิบเหรียญสามดาบ เขามองคุณในภาพความสัมพันธ์ที่มั่นคงไปในระยะยาวๆนะคะสามดาบนะคะแสดงถึงถึงความเจ็บปวดที่ฝังลึกนะคะมีเรื่องเก่าๆหรือความผิดหวังนะคะ ที่ทำให้เขานะรู้สึกกลัวแล้วก็ รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยถ้าเปิดใจแล้วจะเจ็บซ้ำอีกไหมนะคะหรือในอีกกรณีหนึ่งนะคะไม่ฝั่งคุณก็เขาที่มีเจ้าของอยู่แล้วมีแฟนอยู่แล้วนะคะเขาก็เลยกลัวที่จะเจ็บปวดเสียใจหรือว่าผิดหวังอีกนั่นเองนะคะเขามีความขัดแย้งในใจตัวเองที่สูงมากๆเลยนะคะ แล้วมีราชินีดาบนะคะห้าดาบสิบดาบนะคะ ไพ่ดาบเรียงกันเลยเป็นทั้งการตัดสินใจนะคะการคิดว่าตัวเองไม่ดีพอนะคะหรือความกลัวความความพ่ายแพ้ในใจของเขาเองนะคะความรู้สึกที่ถ้าเปิดใจไปจะจะเจ็บปวดเสียใจอีกไหมมีทั้งแบบ มีอารมณ์แบบว่า ความกลัวเต็มไปหมดเลยนะคะในความรู้สึกของเขานะคะถามว่าอยากเดินหน้าต่อไหมเขาอยากเดินหน้าต่อนะคะ อืมเขาอยากเดินหน้าต่อแต่มันก็มีความความกลัวกลัวเจ็บกลัวเสียใจนะคะ ความรู้สึกของเขานะ่ะมีทั้งความเหนื่อยนะคะ ความแบบว่า อยากล้มเลิกหรือหรือถอยออกมาก่อนดีหรือว่าจะเดินหน้าต่อดีนะคะมีมีความคิดแบบนี้เข้ามาในหัวเขาตลอดเลยนะคะ คือเขาอาจจะคิดว่าการอยู่ห่าง ออกไปในความสัมพันธ์นี้หรือการนิ่งๆเงียบๆในช่วงนี้นะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้องในตอนนี้นะคะสำหรับเขานะคะเพราะว่าเขาก็ไม่รู้ไม่มั่นใจว่าเขาควรจะเดินหน้า กับความสัมพันธ์นี้ยังไงดีนะคะ ถึงแม้ว่าเขาน่ะจะมีความรู้สึกกับคุณที่เยอะหรืออยากที่จะสร้างความมั่นคงกับคุณก็ตามนะคะ แต่ความกลัวในใจเขามันเหมือนมันเหมือนยังเป็นแผลสดอยู่นะคะมันมีบางอย่างที่เขาน่ะ คือความสัมพันธ์นี้นะคะไม่ได้ขึ้นอยู่ที่คุณเลยที่ถ้าความสัมพันธ์นี้ยังไม่ได้เดินหน้าต่อนะคะเป็นอยู่ที่ความรู้สึกของเขาล้วนๆเลยนะคะเขาพยายามที่จะแสดงออก คือให้คุณเห็นว่าเขาน่ะเข้มแข็งนะแต่จริงๆแล้วน่ะเขามีแต่ความเจ็บปวดเสียใจที่ยังไม่ลืมนั่นเองนะคะแล้วใต้สำรับนะคะได้เก้าดาบมีความคิดมากนะคะคิดมากจนนอนไม่หลับได้เลยนะคะ คิดมากแล้วก็ กังวลนะคะคิดมากกังวลนะคะใต้สำรับเก้าดาบกับไฮโดรเฟนเนี่ยซึ่งหมายถึงว่า กลัวกลัวทำผิดพลาดในความสัมพันธ์นะคะเป็นความรู้สึกที่ รู้สึกที่จริงจังแล้วก็ลึกซึ้งนะคะมีความผูกพันแบบตั้งใจดีนะคะด้วยไฮโดรเฟนนะคะเขารู้สึกเยอะมากๆจนทำตัวไม่ถูกนั่นเองนะคะคือเหมือนรู้สึกว่าอยากจะจริงจังกับคุณนะคะแต่ก็มีความกลัวผิดหวังในใจนะคะแล้วก็มองเห็นคุณเป็นภาพที่อยู่ในอนาคตของเขานะคะด้วยสิบเหรียญคือเขาน่ะอยากที่จะสร้างอนาคตที่จริงจังกับคุณนะคะแล้วก็เขาน่ะให้คุณค่ากับคุณมากๆนะคะตามหน้าไพ่แต่ในเวลาเดียวกันนะคะเขาก็กลัวที่จะเจ็บกลัวพังแล้วก็คิดมากจนรู้สึกว่าต้องถอยก่อนนะคะก็เลยมีการนิ่งๆแล้วก็ห่างๆในความสัมพันธ์นะคะในช่วงนี้นะคะเขามีความรู้สึกรักนะคะแต่เป็นรักที่ ไม่ได้เบิกบานนะคะ หรือเป็นรักที่ไม่กล้าเปิดเผยนะคะ เป็นความรู้สึกที่ลึกซึ้งจริงจังนะคะ ปนปนกับความกลัวในใจของตัวเองนั่นเองนะคะ ตามหน้าไพ่เนี่ยเขารู้สึก เขารู้สึกดีกับคุณมากๆนะคะ แต่ก็ คือต้องย้ำต้องแม่หมอพูดคำว่าเจ็บแล้วก็กลัวเยอะเพราะอะไรเพราะตามหน้าไพ่มันขึ้นแบบนี้จริงๆค่ะทุกคน มีมีความแบบมีความกลัวเจ็บ มีความกลัวพังความไม่กล้าที่เยอะมากๆในความสัมพันธ์นี้สำหรับฝั่งเขานะคะ ในใจเขาน่ะยอมคุณทุกอย่างแล้ว เพียงแต่ว่าเหมือนเขากำลังต่อสู้ในใจของตัวเองนะคะ เขาคือต้องให้เวลาเขาในการที่จะ แบบว่าเยียวยารักษาความเจ็บปวดในใจของเขาเองนั่นเองนะคะ ก็เป็นความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้นะคะ อืม เขาอยากสร้างอนาคตที่จริงจังกับคุณนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีความเจ็บปวดอยู่บ้างก็ตามนั่นเองนะคะ ก็สั้นๆกระชับแบบนี้เลยค่ะทุกคนจบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอให้ทุกคนรับแต่พลังงานที่ดีๆไปนะคะ พลังงานไหนที่ไม่ดีก็ขอให้ทิ้งไว้นะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังมากๆเลยนะคะ เจอกันใหม่ในหัวข้อหน้าคลิปหน้านะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงในทุกๆวันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ